ทรูวิชั่นส์ นาวโฉมใหม่ The New is Now ผนึกพันธมิตรทั่วทุกมุมโลก เปิดประสบการณ์ที่สุดของคอนเทนต์เต็มรูปแบบ ทั้งบันเทิงกว่า สองพัน รายการ มากกว่า สามหมื่น ชั่วโมง และกีฬากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์ พร้อมปล่อยแพ็กเกจทั้งหมดสุดคุ้มเข้าถึงง่ายทุกเจน หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะความสนุกไม่ควรรอ The New is Now ทรูวิชั่นส์ นาว สตรีมมิ่งแพลตฟอร์มที่รวมทั้งกีฬาและความบันเทิงไว้อย่างครบครันในแอปเดียว จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด Nowtainment ครบจบทุกความบันเทิง รวมคอนเทนต์เด็ดจากพันธมิตรระดับโลก ชูแพลตฟอร์มเดียวที่ตอบโจทย์ครบทั้งสายบันเทิง กีฬา และข่าวสาร พร้อมเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ทั้งหมดที่ออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เข้าถึงอย่างทุกเจน บรรยากาศภายในงาน เปิดเวทีด้วยแบม ปิติพัฒน์ คูตระกูล รับหน้าที่พิธีกร พร้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน The New is Now กล่าวเชิญคุณองอาจ ประภากมล หัวหน้าสายงาน ทรูวิชั่นส์และมีเดีย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ขึ้นบนเวที กล่าวต้อนรับพันธมิตรและนักแสดงที่มาร่วมงาน อาทิ อาเล็ก ธีรเดช เอสเตอร์ สุปรีย์ลีลา ยูโด ธรรมทัศน์ ฟลุ๊ค ธนัช ศรรามน้ำเพชร หน่อง อรุโณชา ต้า อธิวัฒน์ อินดี้ ธนดล ยิม ปริญญากร มาร์ค ธนัท ติวเตอร์ กรภัทร ฟลุ๊ค ชินพันธ์ ออสติน บอม ภานุพงศ์ ปัง ประกาศิต ก้องปิยะ คิงสมจริง และสิบหนุ่ม บอย ไวฟ์เดอะโปรเจค สมชาย สายอุทา อัจฉริยะ ศรีทา ไบเบิ้ล วิชภาส คิวพี ณศิริ หลุยส์ เฮนเดอร์สัน และเกรซ พัสสิตา
ขอบคุณ partner และรวมถึงเหล่าศิลปินดารานะครับที่มาร่วมงาน True Vision Now The New is Now นะครับ สิ่งที่ True Vision Now วันนี้เนี่ยพลิกโฉมก็คือว่า เราต้องการ นำเอาคอนเทนต์ที่เป็นบันเทิง แล้วก็กีฬาเนี่ยมา ให้กับผู้บริโภค ในราคาที่คุ้มค่านะครับ โดยที่เราจัดสรร คัดสรรเนี่ย ทางด้าน วิดีโอ on demand นะครับ บันเทิงเนี่ยกว่า สองพัน เรื่อง แล้วก็กว่า สามหมื่น ชั่วโมง อันนี้ยังไม่รวมถึงช่องต่างๆอีกห้าสิบแปดช่องนะครับที่ให้ความบันเทิงข่าวสาร แล้วก็สารคดีนะครับ ส่วนที่เป็นสำคัญของ True Vision ด้วยก็คือว่า The King of Sport นะครับเราก็นำเอากีฬาจากทั่วโลกนะครับกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์หรือทัวร์นาเมนต์นะครับ มาให้กับผู้บริโภคนะครับโดยการที่ เรา คัดสรรเพื่อให้ครบจบที่เดียวที่ True Vision Now แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือความคุ้มค่านะครับ ที่เราจะทำให้ รายการบันเทิงของเราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภค โดยการที่จะมี แพ็กเกจใหม่เนาะ Now Entertainment เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท โดยที่ผู้บริโภคที่ใช้มือถือเป็นหลัก สามารถที่จะเข้าถึง โดยการ ได้หนึ่งจอมือถือ แล้วก็ดูทุกรายการทางบันเทิง ที่เราคัดสรรให้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ต้องการดู ทีวีที่บ้านด้วย โดยที่ จ่ายเพิ่มขึ้นอีกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถที่จะได้ หนึ่งจอทีวีนะครับหนึ่งจอ มือถือหรือแท็บเล็ต ในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ได้พ่วงเพิ่มส่วนของไอฉี นะครับ ละครซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์จีนเข้าไปด้วย เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อุปกรณ์ ได้ทุกอุปกรณ์แล้วก็หนึ่งจอ ส่วนถ้าลูกค้าที่ อยากจะมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย จะได้ดูได้ถึงสองจอ ขณะเดียวกันยังสามารถที่จะเพิ่ม แอปพลิเคชันของ วี ที วี แล้วก็ วี ไอ ยู นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลูกค้า อยากที่จะได้ความคุ้มค่ามากที่สุดที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยดูได้สองจอ พร้อมกันได้ทุกอุปกรณ์นะครับทีวีที่บ้านแท็บเล็ตมือถือ แล้วยังได้ดูอีกสามแอปก็คือ iQIYI วี ที วี แล้วก็ วี ไอ ยู ความคุ้มค่าจริงๆแล้วมันเกิน ห้าร้อย กว่าบาทแต่จ่ายเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือในส่วนของบันเทิงนะครับ ส่วนของกีฬา เราก็ ทำให้ฟุตบอลเนี่ย ให้ลูกค้าเข้าถึงนะครับ ฟุตบอลทั้งหมด เก้า ลีก สิบห้า ถ้วย นะครับ แล้วก็รวมไปถึงฟุตซอลทีมชาติไทยด้วยเนี่ย เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า True หรือ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ ท่านได้ดูหนึ่ง device หนึ่ง หนึ่งจอ ทีวีจอใหญ่ที่บ้านก็ได้ มือถือก็ได้แท็บเล็ตก็ได้ ความคุ้มค่าเนี่ยเข้าถึงฟุตบอลจริงๆนะครับ ส่วนคนที่ชอบ กีฬา ทั้งหมดนะฮะที่นอกเหนือจากฟุตบอลแล้วเนี่ยเรายังมีแพ็ค Now Sport นะครับ ซึ่ง มีกีฬาครบนะครับจากทั่วโลก ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่น มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แมตช์นะครับ ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้ คนที่เป็นแฟนกีฬานอกเหนือจากฟุตบอลแล้วเนี่ยสามารถที่จะดูได้ นะหนึ่งหนึ่งจอแล้วก็ทุกๆอุปกรณ์ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือความคุ้มค่าที่มันสุดคุ้มก็คือตัว Now Max คือ TrueVision นำเอา Now ที่เป็น Entertainment ทั้งหมด แล้วก็ Now ที่เป็นกีฬาทั้งหมดเนี่ย รวมเพิ่มจำนวนช่องเป็น ห้าสิบแปด ช่อง ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้ สี่ จอในเวลาพร้อมกัน ซึ่งก็สามารถที่จะ แบ่งปันให้กับญาติมิตรหรือเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือเป็นการ พลิกโฉม ของ True Vision Now Streaming Application นะครับ ที่เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แล้วเราจะนำเอาคอนเทนต์ที่ดีที่สุด แล้วก็จะมีการคัดสรรสร้าง Original เพิ่มขึ้นกับพันธมิตรทั้งหมดที่มาวันนี้นะครับ เพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีๆให้กับประชาชนคนไทยครับ ขอบคุณครับ
เห็นว่ากลับมาครั้งนี้ยังมีรายการเก่าๆอย่างเช่น True ที่หลายๆคนคิดถึง เอ เอฟ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มันจะมีอะไรที่พิเศษเพิ่มมากขึ้นไหมครับสำหรับการกลับมาครั้งนี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ แน่นอนเอ่อสิ่งหนึ่งซึ่งในยุคหนึ่งที่ True Vision เนี่ย นำเอา Reality Show เนาะ
ครับ
มาสร้างความสุขให้กับคนไทยเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย เอ เอฟ ที่จะเรียกว่า Comeback
อ่า
มากกว่าความฝัน นะครับ ซึ่งจะมาเร็วๆนี้ แต่ ต้องติดต่อไอ้ติดตามต่อนะครับ
ติดตามต่อไป
เราจะยังมีอย่างอื่นที่จะตามมา
ครับ
เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนไทยครับ
ครับถามความรู้สึกน้องๆนักแสดงบ้างที่มาร่วมแสดงครั้งนี้เอสเธอร์กับอเล็กเป็นยังไงบ้างครับได้ติดตามหรือได้มีความคิดถึงอะไรเกี่ยวกับทรูบ้างครับ ตัวเอเธอร์ก่อนก็ได้ครับ หมายถึงว่าเราติดตามหรือชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการกลับมาครั้งนี้
ค่ะ ของชู หมายถึงของ
เออ
คือเอ่อส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนจะมีแบบเหมือนช่องช่องการ์ตูนทั้งหลายอะ Cartoon Network เลยนะคือคือโตมากับ
เออ
True Vision เหมือนกันนะแต่ว่าทุกวันเนี้ก็จะดูเอ่อใช้ True ดูพวกกีฬาผมก็เลยตื่นเต้นมากกับการที่ กับการที่มีแบบแพ็กเกจที่รวมแต่กีฬา อันนี้ก็เรียกว่า แฟนคอกีฬาหลาย ๆ คนก็น่าสนใจ แล้วมีแพ็คให้เลือกด้วยว่าคุณจะดูแค่ฟุตบอล หรือว่าคุณจะดูกีฬาทุกอย่างเลยก็มีให้เลือก ซึ่งรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ flexible มากขึ้นแล้วคุ้มค่ามากขึ้น
ฝั่งคู่จิ้นรักนะครับของทรูเป็นยังไงบ้างครับติดตามอะไรมาเป็นพิเศษไหม
จริงๆเราอยู่กับ True Vision เนี่ยมามานานครับตั้งแต่การ์ตูนอย่างที่พี่เล็กบอกดูหนังมาก่อน แล้วก็เอ่อผมเป็นนักเทนนิสเนาะก็จะดูเทนนิสมาตลอดอะไรเงี้ยก็ดีใจครับที่ ผมว่าคนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็มันอาจจะทำให้กีฬาเทนนิสมันมันบูมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับ
ครับเจนน้องฟุกนะครับทันอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ทันการ์ตูนครับแต่ฟุกทันแบบใหม่ๆ
อ้าวเหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ดูคือมันมีการ์ตูนแบบอนิเมะใหม่ๆ ที่มีอัปเดตตอนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับทาง
อืม
ทรูวิชั่นส์ นาว ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ดูแบบตอนใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ถ้าสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ฝากถึงการกลับมาครั้งนี้ที่เวอร์ชันใหม่ที่แล้วเป็นแบบมีอะไรสาระมากขึ้นครับ ฝากเลยก็ได้ครับ
ผมใช่ไหมฮะครับครับ ก็ ก็ขออนุญาตเสนอ ทรูวิชั่นส์ นาว โฉมใหม่นะครับ เป็นทางเลือก ให้กับผู้บริโภค นะครับ เราต้องบอกว่าเราเป็น Home of Entertainment และ King of Sport เอ่อเราเคยจัดหนักจัดเต็มยังไงวันนี้ก็ยังจะเป็น แล้วก็จัดมากขึ้น เพราะฉะนั้น สโลแกนของเราก็คือว่าครบจบ นะครับ ที่เดียวที่ True Vision Now ก็ฝาก แอปพลิเคชัน Streaming ที่อันดับต้นๆของเมืองไทยไว้กับ ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ